เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเจออะไร แต่ในขณะที่บางคนติดอยู่ที่เดิมมาตลอดชีวิต เพราะพวกเขาใช้กฎที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา ถ้าคุณเข้าใจกฎ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คนสำเร็จยึดถือกฎหนึ่งครับ เขาจะรับผิดชอบชีวิตของเขาอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการเน้นให้เรายอมรับความจริงว่าชีวิตของตัวเราที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นผลลัพธ์มาจากการตัดสินใจ การกระทำ หรือการไม่กระทำของตัวเองในอดีต หากวันนี้เรามัวแต่โทษสิ่งอื่นๆ เช่น โทษโชคชะตา โทษเศรษฐกิจ หรือคนรอบข้าง เราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ เพราะตัวเราไม่ได้ยอมรับว่าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิต การรับผิดชอบตัวเองเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง การยอมรับว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองทำให้เรารู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องรอหรือหวังพึ่งสิ่งใด ความสำเร็จมาจากการกระทำของตัวเรา ไม่ใช่ปัจจัยภายนอก เลิกเสียพลังงานไปกับการโทษครับ การโทษคนอื่นหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียเวลา เราจะเสียทั้งเวลาและพลังงานในการแก้ปัญหา เมื่อใดครับที่ตัวเราหยุดโทษ เราจะสามารถโฟกัสไปที่การหาวิธีปรับปรุงและแก้ไขปัญหา หรือสิ่งที่ตัวเราไม่ได้พอใจ คนที่รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองจะมองว่าอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะหยุดหรือล้มเลิกไป การโทษปัจจัยภายนอกไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของตัวเราดีขึ้น แต่การใส่มุมมองว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข เช่น แจ็ค หม่าไม่เคยโทษชะตาของเขาเองเลยครับ ที่เขาถูกปฏิเสธงานหลายครั้ง แต่กลับพยายามหาหนทางใหม่จนสร้างอาณาจักรของเขาได้ การโทษจะยิ่งทำให้ตัวเราติดอยู่กับปัญหา เพราะไม่มีการลงมือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลง คนสำเร็จพวกเขาเลือกที่จะโฟกัสสิ่งที่เขาสามารถทำได้ แทนที่จะกังวลอยู่กับสิ่งที่นอกเหนือการควบคุม เช่นเศรษฐกิจ สงคราม หรือสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ และพวกเขามองหาวิธีปรับตัว เช่น ฝึกทักษะใหม่ๆ เราสามารถเปลี่ยนจากการโทษเป็นการรับผิดชอบตัวเองได้ ทบทวนความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง เขียนลงไปว่าปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะอะไร และแยกความจริงออกจากข้อแก้ตัว เช่น ฉันไม่มีเวลาเพราะงานเยอะ ความจริงคือ เราไม่ได้จัดสรรเวลาหรือวางแผนล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งคำถามสำคัญกับตัวเอง ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นี้ ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม ต้องปรับตัวอย่างไร เริ่มต้นจากการเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเราสามารถควบคุมได้ เช่น หากอยากมีเวลามากขึ้น เริ่มจากการจัดสรรเวลาด้วยการตื่นเช้าสัก สิบห้า นาที มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน หากล้มเหลวอย่าโทษตัวเอง แต่ให้ตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์ ฉันพลาดตรงไหน ฉันจะทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้าได้อย่างไร ฝึกการเขียนบันทึก ทุกวันเขียนบันทึกว่าสิ่งที่ฉันทำประสบความสำเร็จในวันนี้คืออะไรบ้าง สิ่งที่ต้องปรับปรุงในวันพรุ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้จะช่วยให้เรามองเห็นความรับผิดชอบของตัวเองได้ชัดเจน เขียน สาม เรื่องที่คุณเคยโทษผู้อื่นมาหรือปัจจัยภายนอก เช่น ฉันล้มเหลวเพราะไม่มีโอกาสดีๆ เปลี่ยนเป็นคำถามตัวเอง ฉันสามารถสร้างโอกาสของตัวเองได้อย่างไร การรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตตัวเองไม่ใช่การตำหนิตัวเองครับ แต่เป็นการยอมรับว่าเรามีพลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงและนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ อย่าเป็นคนที่แค่ฟังแล้วพยักหน้า แต่จงเป็นคนที่ลุกขึ้นแล้วลงมือทำ คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองจากข้อไหนกันบ้างครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้พลาดเคล็ดลับความสำเร็จดีๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ผมจ่าเนส สวัสดีครับ